สวัสดีค่ะ วันนี้แค่เลไม่ได้มาทำอาหารนะคะเพื่อนๆ วันนี้แค่เลจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตสถานการณ์ที่หลายๆคนกังวลอยู่ในปัจจุบันนะคะ เกี่ยวกับการรับประทานอาหารทะเลที่มาจากจังหวัดสมุทรสาคร และอีกหลายๆที่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ตลาดกลางกุ้ง จังหวัดสมุทรสาครถูกสั่งปิดตาย ห้ามคนเข้าออกโดยเด็ดขาดเลยนะคะซึ่งทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เกิดความกังวลในการรับประทานอาหารทะเลที่มาจากจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นแหล่งขายส่งอาหารทะเลขนาดใหญ่ทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะคะเพื่อนๆ กรมควบคุมโรคยืนยัน อาหารทะเลที่มาจากจังหวัดสมุทรสาครสามารถทานได้ปกติค่ะ แต่ต้องนำมาปรุงให้สุกก่อนจะนำไปรับประทานนะคะ ล่าสุดวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขเผยคลิปการแถลงข่าวของนายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวร ผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไป และกรมควบคุมโรค ระบุว่าอาหารทะเลเราสามารถทานได้ตามปกติ เนื่องจากมาตรการในการป้องกันโรคที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะคือการรับประทานอาหารสุก ดังนั้นหากเรารับประทานอาหารแบบสุกร้อนสดใหม่ ก็สามารถฆ่าเชื้อได้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ หลีกเลี่ยงการทานอาหารทะเลแบบกึ่งสุกกึ่งดิบนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็เป็นข่าวสารที่แค่เลนำมาฝากเพื่อนๆ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะคะ สุดท้ายนะคะ ก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมสวมแมสปิดปาก ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ ทานอาหารที่ปรุงสุกสดใหม่อยู่เสมอนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ